สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเล็ก นางศิรินรัตน์จันทะ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ 40 หน่วยการเรียนรู้เรื่องเมืองไทยที่รักค่ะ และวันนี้นะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมคุณครูเล็กถึงแต่งตัวแบบนี้ วันนี้นะคะคุณครูเล็กนะคะ ก็ แต่งตัวนะคะพื้นบ้าน ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นบ้านเกิดของคุณครูเล็กนั่นเองนะคะ คุณครูก็เลยแสดงความเป็นไทยนะคะ โดยการใส่ชุดผ้าพื้นบ้านมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะ ครูเล็กนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ การขับร้องเพลงชาติไทยค่ะ การแต่งกายชุดประจำชาติค่ะ คำทักทายและอาหารพื้นบ้านประจำประเทศไทยกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สัญลักษณ์ความเป็นไทยของเราก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยของเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 แถบนะคะ มี 3 สี ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาว ศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ
สำหรับเพลงชาติไทยนะคะ เราก็จะได้ยินกันในเวลาตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกาหรือ 8 โมงเช้านะคะ และตอนเย็นนะคะ เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะคะ ซึ่งคนไทยทุกคนจะได้ยินเพลงชาติไทยเป็นประจำทุกวันค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้ครูเล็กก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปฟังเพลงชาติไทยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สละเลือด อยากเป็นชาติทะเล พระรามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
การปฏิบัติตนนะคะ เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะคะ เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนะคะ เด็กๆจะต้องหยุดยืนตรงค่ะ เพื่อทำความเคารพ จนกว่าจะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยนั้นจบลงค่ะ ชุดประจำชาติของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีชื่อว่าชุดพระราชนิยมค่ะ และอีกชุดหนึ่งนะคะ เราก็จะเรียกว่าชุดไทยนั่นเองค่ะ การแต่งกายนะคะของแต่ละภาคของประเทศไทยนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด4ภาคนะคะสำหรับภาคเหนือนะคะ การแต่งกายของชาวภาคเหนือ ชาวพื้นเมืองนะคะ โดยทั่วไปจะแต่งกายตาม เชื้อชาตินะคะสำหรับภาคกลางนะคะ การแต่งกายแต่งก่อนนิยมค่ะ ใส่โจงกระเบน ใส่เสื้อสีขาวติดกระดุม หรือเราเรียกกันว่าชุดราชปะแตนค่ะสำหรับภาคตะวันออกนะคะ จะนิยมใส่เสื้อสีเข้ม ผู้ชายจะมีผ้าขาวม้าคาดเอว ผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นห่มสบายเฉียงค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ นิยมแต่งกายแบบเรียบง่ายหลวมๆ ส่วนมากจะใช้ผ้าฝ้าย มีลักษณะคล้ายชุดประจำชาติของมาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ สำหรับการกล่าวคำทักทายนะคะของท้องถิ่นนะคะในแต่ละภาคนะคะ สำหรับภาคเหนือนะคะ จะกล่าวคำทักทายด้วยคำว่า สวัสดีเจ้านะคะสำหรับภาคกลางนะคะ จะกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สำหรับภาคตะวันออกนะคะ จะกล่าวคำว่าไปใส แปลว่าไปไหนนะคะ สำหรับภาคใต้นะคะ จะกล่าวคำว่าพันพรือ ที่แปลว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ สำหรับอาหารในประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีอาหารที่หลากหลายชนิดนะคะ แต่ว่าอาหารที่เราถือว่าเป็นอาหารประจำชาติไทยของเรา นั่นก็จะได้แก่นะคะ ต้มยำกุ้ง และอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือส้มตำนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้นะคะ ความเป็นไทยของเรากันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมแสดงความรักความสามัคคีกับเพื่อนฝูง เพื่อนบ้าน และทุกคนในครอบครัวนะคะ และสุดท้ายนี้ครูเล็กก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ